สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันนะคะ วันนี้ดิฉันอยากจะมาเล่าเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ ให้ฟัง เรื่องของความรักที่มันยิ่งใหญ่กว่าหน้าที่ ดิฉันเชื่อว่าหลายๆ ท่านก็คงผ่านประสบการณ์มามากมายในชีวิต บางทีก็มีเรื่องให้ต้องทำเพราะหน้าที่ต้องรับผิดชอบ แต่เคยสังเกตไหมคะว่า อะไรที่เราทำด้วยความรัก มันมักจะออกมาดีกว่าเสมอ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนสนิทดิฉันเองค่ะ ชื่อป้าแจ่ม ป้าแจ่มแกเป็นพยาบาลมาทั้งชีวิต ดูแลคนไข้มานับไม่ถ้วน ตอนแรกๆดิฉันก็คิดว่า แกคงทำตามหน้าที่ไปวันๆ แต่พอได้รู้จักแกมากขึ้น ถึงได้รู้ว่าทุกสิ่งที่แกทำมันไม่ได้มาจากหน้าที่อย่างเดียวเลยค่ะ ป้าแจ่มแกจะจำชื่อคนไข้ได้ทุกคนจำได้ว่าใครชอบทานอะไรไม่ชอบทานอะไร ใครมีลูกมีหลานกี่คน แกใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้เสมอ ดิฉันเคยถามแกนะคะว่าทำไมถึงทำขนาดนี้ป้าแจ่มแกก็ยิ้มแล้วตอบว่า หนูเอ้ย ถ้าทำเพราะหน้าที่ มันก็แค่ให้ยา ให้ข้าว ให้น้ำ แต่ถ้าทำด้วยใจทำด้วยความรัก มันคือการให้กำลังใจ ให้ความหวัง ให้ชีวิต ดิฉันฟังแล้วรู้สึกตื้นตันใจมากค่ะ ป้าแจ่มแกไม่ได้แค่ดูแลร่างกาย แต่แกดูแลจิตใจของคนไข้ด้วย แกให้ความรัก ความเมตตา ความเข้าใจทำให้คนไข้รู้สึกอบอุ่นเหมือนมีญาติมาเยี่ยม มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ป้าแจ่มแกป่วยหนักมาก ต้องพักรักษาตัว ดิฉันไปเยี่ยมแกที่โรงพยาบาล เห็นแกนอนซมอยู่บนเตียง ก็อดสงสารไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำให้ดิฉันประทับใจคือ แกยังคงเป็นห่วงคนไข้ ถามถึงอาการของแต่ละคน ถามว่าใครทานข้าวได้หรือยัง ใครยังนอนไม่หลับ ตอนนั้นเองที่ดิฉันเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าทำไมป้าแจ่มถึงเป็นที่รักของทุกคน ทำไมคนไข้ถึงหายป่วยได้เร็วขึ้น เพราะสิ่งที่แกให้มันไม่ใช่แค่ยา แต่เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ดิฉันเชื่อว่าทุกคนก็มีความรักอยู่ในหัวใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักต่อครอบครัว ต่อเพื่อนฝูง ต่อคนรอบข้าง หรือแม้แต่ความรักในสิ่งที่ตัวเองทำ ลองมองดูสิ่งที่เราทำในวันนี้ดูนะคะว่า เราทำมันด้วยหน้าที่ หรือทำด้วยความรัก ถ้าเราทำด้วยความรัก ดิฉันเชื่อว่าเราจะมีความสุขมากขึ้น และสิ่งที่เราทำก็จะออกมาดีอย่างแน่นอนค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ